อะไรวะเนี่ย User Agreement ข้อตกลง เออ ช่างมันเถอะ Paradise Killer กดสักปุ่มเพื่อเริ่มการสำรวจ เออไหน ไม่ยุ่ง เอ่อ มีอะไรให้ใช้จอย ไม่มีจอย มีแต่ enjoy enjoy ก็หมดแล้วด้วย ไม่ได้ทำคลิปมาสักพักเลย นั่งเมาเกมอยู่ อ่า audio ขอลดเสียงหน่อย เสียงดัง ก็นี่ เออ ก็กราฟิก กราฟิกเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยว ดูก่อนว่าเครื่องผมไหวไหม
Paradise Killer.
โอเค ไปเลย คุณ เดี๋ยวคุณก็จะได้เข้าไปยังสวงสวรรค์ที่ที่ความจริงและข้อเท็จจริงนั้นต่างกัน สำรวจสวงสวรรค์ในทางของคุณ และหาความจริงในฉบับของคุณ Paradise Killer เต็มไปด้วย ออปชั่นตัวเลือกมากมาย โปรดปรับปรุง ออปชั่น ตามความต้องการของคุณ อ่า โอเค เออ ออปชั่น ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปในเกมก็รู้เองว่าเราต้องปรับขนาดไหนมั่ง เออ Paradise Killer ไม่มี auto save คุณต้องไปเซฟที่ point บนเกาะเท่านั้น เซฟวิ่ง เซฟฟรี และมัน happy โอเค อ่า Syndicate กลุ่ม Syndicate สร้างเกาะสวงสวรรค์ขึ้นมาเพื่อบูชาเทพเอเลี่ยนที่ตายไปแล้ว แล้ว leader เนี่ย พยายามจะชุบชีวิตเทพต่างโลก โดยการให้ประชาชนมาบูชายัญด้วยบังคับ แต่ว่าการ เฮ้ย แล้วกูกดเร็วโอ้ย อ่านด้วยปากกับอ่านด้วยใจตอนอ่านมันเร็วไม่เท่ากัน โอเค ก็คือเกาะแตกก็เชิญมอนเข้ามา Lady Love Lie Love Die เออ เออ เป็นหัวหน้าหน่วยสืบของกลุ่ม Syndicate หัวหน้านักสืบ แต่ว่าถูกหลอกโดยพระเจ้าแดมฮาร์โมนี เออนำ เธอนำความเลวร้ายมาสู่สวงสวรรค์ แล้วก็ถูกเนรเทศไป เอ่อ อะไรวะ ไอ อ่านไม่ทันเลยครับ ก็คือสวงสวรรค์ก็พังอีกรอบเพราะว่าไม่มีอะไรปกป้องแล้วนะ Lady Love Die ก็ได้แต่ดูเกาะมันเจริญขึ้นแล้วก็ล่มสลายไป ทุกครั้งที่จะทำสำเร็จก็เนี่ยแหละ Paradise Was Kill เออ คือผู้คนก็ถูกเข่นฆ่า เพราะว่าเอาไปบูชายัญ แล้วนี่มันตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย อ่า คือจะบูชายัญเพื่อ เอ่อ คืนชีพเทพ แต่ว่ามันเป็นการเชื้อเชิญปีศาจเข้ามา อ้าว ขำ ขำเลย เออ แล้วเกาะก็พังวนลูป เออ อาชญากรรมเพื่อจบทุกอาชญากรรม เออ แก้วนี้มันรสชาติแปลกๆ เออ รสชาติของวิสกี้ขึ้นอยู่กับแต่ละเกาะ แต่ละวิสกี้ขึ้นอยู่กับแต่ละเกาะ นี่มันรสชาติเหมือนไฟเลยอะ แต่เขา แต่เธอดับไฟไปแล้ว มันใช่ Cosmic Steam ไหม ไม่ เขาเรียกเธอว่า ผู้ถูกเนรเทศ ก็คงต้องเป็นงั้น โอ้ยเสียง พอจะพากทีไรมันเสียงกากทุกทีเลย โอเค เออ Lady Love Die เกิดปีหนึ่งพัน ที่ตึกที่ยาวที่สุด แล้วก็เป็นหัวหน้านักสืบ อ๋อ
Hmm,
ถูก เนรเทศตอนเกาะที่สิบสาม
another day in exile.
อีกวันหนึ่งใน เออ เออ นั่นแหละ รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เฮ้ย ลิ้นพัน กับไอ แลนด์ที่ยี่
I have a bad feeling about this.
ฉันรู้สึกไม่ดีเลย เออ สัมผัสได้ ได้กลิ่น โอ้โห ภาพ โอ้ ไม่ไหว โอเค เครื่องผมกระจอกเกิน โอ้โอ้ เสียงอะไร โอ้ อ๋อ เราได้เล่นเป็น Lady Love Die โอ้ โอเค ได้เล่นเป็นเจ๊ แล้วเสียงอะไรมัน ก็คือ เอ่อ อันนี้คือรูป รูปก่อนศูนย์สืบคดี เอ๊ะ ศูนย์นักสืบ บริษัทนักสืบ ถูกปิด เมื่อกี้ อ่า รูปตอนที่เราโดนเนรเทศออกมา ให้ขอเดินดูรอบๆ โดดขึ้นได้ไหม โซน ขอวิ่งทั่วกัน มีอะไรไหม ไม่มีแล้วเนาะ ขอปรับภาพก่อน ก็คือเรื่อง เรื่องจากต้นคลิปที่ผมอ่านไม่ทันนะนะ ก็คือ ซินดิเคต เนี่ย สร้างสวงสวรรค์ขึ้นมาเพื่อบูชาเทพ เทพต่างดาว แล้วเทพอะตายไปแล้ว เทพที่ตายไปแล้ว แล้วมันจะชุบชีวิตขึ้นมาด้วยการเอาบังคับ บังคับให้ผู้คนประชาชนอะไปบูชา อ่ะ แล้วการบูชามันดันไม่ชุบชีวิตพระเจ้าขึ้นมาแต่เชิญให้ปีศาจเข้ามาในเกาะ กลายเป็นว่าเกาะก็ถูกกลืนกินแล้วก็พังทลายสร้างใหม่ อันนี้เดี๋ยว อันนี้ผมปรับ ปรับสกายไป ไม่รู้ว่าตาผมกากหรือว่ามันไม่ต่างกันมาก อันนี้รูปปั้น ไอ้ ไอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย ไอ้แผ่นนี้เนี่ย อันนี้อะไรรูป โอ้ ผิวคล้ำไหม หรือแสง เป็นรูปที่ลีเดียวาดให้เราก่อนที่จะถูกเนรเทศ โอเค ไหนลองมาคุยกับไอ้ตัวนี้ดู อะไรหมา
เลดี้เลิฟได
อ่ะ ว่าไง
Who are you?
มึงเป็นไงโอ้เฮ้ยสำเนียงภาค สำเนียงตัวละคร
คนที่เธอคุยด้วยเป็นคนแรกภายหลังจากสามพัน
อะ เดี๋ยวนะ คนที่เราคุยด้วยหลังจากสามล้านวัน อะไรเนี่ย เออ โมโหใส่เลยแล้วกัน ดูทรงเจ๊ อย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำ นี่แลจะเป็นวันที่ไม่ดีมากแน่ๆ
ใจเย็นนะเลิฟไดเธอถูกเรียกตัว
ถูกเรียกตัว
เธอมีปัญหาใหญ่แล้ว
เออ เออ แบบว่าเราต้องไปเคลียร์ปัญหาใหญ่
เธอคงเป็นซินดิเคตนักสืบของซินดิเคตใช่ไหมข้างล่างนั่นกำลังพูดถึงเธอเขาต้องการนักสืบได้เวลากลับไปนั่งบนที่นั่งของเธอแล้วออกไปจากเกาะนี้ได้แล้วไปทำงานการนิรเทศจบลงแล้ว
เออขอ
Why?
และทำไมปีศาจถึงอยู่บนเกาะนี้ได้ เออ มันเป็นปีศาจอะ ไม่เคยเห็นปีศาจแม่งหัว หัวยืดเหลี่ยมอย่างนี้เลย เฮ้ย เก็บเหลี่ยมคมยังน้อง
ฉันคือเอ่อสติงจิกัด
อะไรวะ
เธอเรียกฉันว่าจินจิได้
โอเค มันชื่อชินจิ แลดูจะไม่จิก น่าจะกัดอย่างเดียวเอาปากมาเนี่ย
ฉันแค่มาเที่ยวเล่นเฉยๆฉันไม่มีม้าในการแข่ง
เอ่อ ไม่มีม้าในการแข่งน่าจะหมายถึงแบบ ก็ไม่ได้ลงแข่งเฉยๆ แค่ดูเฉยๆ ไม่ได้เข้าร่วม โอเค ก็ เออ แข่งอะไร เอ้า สรุปแข่งจริงเหรอ แข่งอะไร
มีคนกำลังเติมพัน มีคนกำลังแข่งกับซินดิเคต ผู้คนกำลังเดิมพันม้าผิดตัว
โอเค เดิมพันม้าผิดตัว มึงแลจะติดม้าเนี่ย ไอ้นี่มันติดม้าไม่ไหวเลยทุกคน โอเค ติดม้าเลย โอเค แกต้องการอะไรชินจิ
ฉันชอบการฆาตกรรม มันสนุกมาก เป็นเวลาที่ยอดเยี่ยม
เออ หมายถึงแบบชอบหนังฆาตกรรมอะไรเงี้ยเหรอ
ฉันแค่อยากดูผลลัพธ์
โอเค แค่มาที่นี่เพื่อดูผลลัพธ์ เออ
เธอมี อ่า ปัญหาต้องแก้ สิ่งที่ต้องสืบ ใช้สมองและความคิดอย่างหนัก
อ่ามา ประมาณนี้แหละ เออ อืม ผมแปลได้เท่านี้แหละ อืม โอ้ย ท้องไส้ไม่ดีเลยวันนี้ โอ้ย
ได้เวลาไปหาความจริงแล้ว ถักทอความจริงซะ เลิฟได้ ฮ่าฮ่าฮ่ายังไงก็ตามฉันจะไปแล้ว ไปเอาแล็ปท็อปของเธอซะ เธอต้องใช้มัน ไว้เจอกันที่เกาะนะ <laughs>
เฮ้ยหมาเลย โอเค ก็คือไม่มีอะไรมาก มันก็แค่มาเรียก โอ้ แม่งระเบิดใส่ คิดไม่ออกเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ไอ้บ้านั่นมันบอกว่าฉันต้องไปหาแล็ปท็อป เฮ้ย แล็ปท็อป นักสืบก็น่าจะต้องมีแล็ปท็อปไหม เออ ไม่ปกติเลย อืม เขาต้องหมายถึงสตาร์ไลท์แน่ๆ เอ่อ นักสืบทุกคนต้องการผู้ช่วย โอเค สตาร์ไลท์อยู่ตรง barrier ใกล้ๆ โอ้ลุกนี่มัน จุดมองจุดดู เกาะ island ข้างบน island barrier ข้างบน island ประมาณนั้นมั้ง อ่ะ โอเค แล้วประตูก็เป็นเขากวางแบบบิดๆด้วย ใช่ปะเนี่ย ใช่กวางปะเนี่ย เออ อ๋อ นี่คือวันที่เราถูกเนรเทศ ไอ้เนี่ย แปดพันสองร้อยกว่าปี สองร้อยยี่สิบหกปี เจ๊ เจ๊แม่งดูตั้งแต่แบบเกาะที่สาม ถูกเนรเทศที่เกาะที่สาม แล้วก็มาตาย เอ๊ะ มาจนปัจจุบันนี่เป็นเกาะที่ยี่สิบสี่แล้ว สวงสวรรค์ที่ยี่สิบสี่ ตอนนี้ก็กำลังจะพังแล้ว เจ๊แกดูวัฒนธรรม วนเวียนว่ายตายเกิดมาสิบรอบ โอ้โห เขาเรียกว่าอะไร อารยธรรม เออ ไม่ใช่วัฒนธรรม นี่อะไร หนังสือที่ เออ อ่าน เวลเลสบุ๊กนะ หนังสืออ่านไปหมดแล้วมั้ง อ่า เกี่ยวกับอดีต แก๊งสเตอร์ที่ผันตัวไปเป็นพ่อค้าไก่ เออ นักขายไก่เสียบไม้ ไก่ย่าง โอเค ไม่มีอะไร ไม่เกี่ยวอะไรวะเนี่ย รูป หนังสือ ของที่ระลึกเหรอ และสมุดหนาแบบหนาตึบทุบหัวคนดับได้เลยอะ เมื่อกี้ แต่ว่าเก่าแบบ น่าจะทุบหัวคนไม่ไหวแล้ว ทุบหัวคนน่าจะสลายเมื่อกี้ อะไรเนี่ย กา กาชงกาแฟ รสชาติกาแฟจะไม่เหมือนเดิมในตอนที่คุณไม่ได้ทำงาน อ่าฮะ แล้วก็มีซ้ายล่างด้วย ซึ่งผมอ่านไม่ทันนะ เอาเป็นว่าช่างเถอะ ไม่ได้สำคัญใช่ไหม ใช่ไหมกวาง กวางอะไรไม่รู้เนี่ย เออ <laughs> เฮ้ย อะไรมันโทโท เราวิ่งได้เราย่อได้ด้วยนะ เออ ผมย่อเล่นไปเมื่อกี้จะพูดอย่างอื่นอยู่ อันนี้อะไร อ๋อ โน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กแลเล็กจัง แล้วก็อะไรเนี่ย อ๋อ นี่คือ โอ้ ข้างล่างก็เป็นเกาะ เป็นอารยธรรม แล้วก็มีพีระมิด เกาะอื่นหรือเปล่า ถูกปิดแล้วกลายเป็นพีระมิด เออ
That's strange.
อันว่าไหนดูดิ แปลกแฮะ
Why?
ทำไมสตาร์ไลท์ถึง unlock ได้อะ เออ ผมชอบนะที่มีเสียงพากย์อะ แต่เสียงพากย์มันแบบ เสียงพากย์มันน้อยอะ
สามล้านวันข้างบนนี้ เธอไม่เคยเรียกฉันเลยนะ เฮ้ย เธอมาเรียกฉันตอนนี้เหรอ เออ เพื่อนที่ดีที่สุดของนักสืบ สตาร์ไลท์ นี่มันนานแล้วที่เราไม่ได้ออกสืบด้วยกัน โอเค ได้รับสตาร์ไลท์ เป็นโน้ตบุ๊กที่จอแดง เฮ้ย เอออะไรเนี่ย สตาร์ไลท์ Investigator เอ็นวิสเบลาอ่านไม่ทัน Assistant โหลดเครื่อง เชื่อมต่อ ติ๊บติ๊บ เอออะไรวะเนี่ย เต็มไปหมดเลย โอ เอส Update Wait Check Press Any Key โอเค Welcome to Starlight Lady Love โอเค สายเข้า Starlight โทรหาเราแล้วก็อะไร สายจากผู้พิพากษาเหรอ ไม่คาดไม่ถึงเลยเนี่ย โอเค นี่คือผู้พิพากษา ไอตัวที่หน้าซ้อนกันหลายรอบ Lady Love Die ความบ้าคลั่งกำลังกัดกินเกาะแห่งนี้ มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดขึ้นนานแล้วนี่ สภาถูกฆาตกรรม ตอนที่เกาะใหม่ได้ถือกำเนิด โอเค เกาะใหม่ถือกำเนิด สภา
What the hell?
คืออะไรวะ แกล้งเล่นมะเนี่ย เฮ้ย ผู้นำมอสลัด ได้เสียชีวิตแล้ว สภาได้สิ้นแล้ว ไม่มีเรื่องใดตลกทั้งสิ้น เหรอ ฆาตกรพยายามที่จะนำทุกอย่างไปจากเรา โอเค ซินดิเคตกำลังจะพังทลายลง โอ้ มันแย่ไหม นั่นมันแย่หรอมั้ง เฮ้ย คนที่เอา ประชาชนมาบูชาทิ้งเนี่ยนะ
I'm glad to be back.
คุณต้องการนักสืบ และนี่ก็โชคดีมากที่วันนี้ฉันว่างพอดี เออ ไอ้ไดอารี่ว่างเหรอ ไม่มีอะไรให้จด โอเค Lady Love Lady Love Die ฉันได้ปลดล็อก ข้าได้ปลดล็อก ให้สตาร์ไลท์ทำงานได้แล้ว ใช้มันและลงมาสู่ และมาที่ไอแลนด์ การเนรเทศของเธอจบแล้ว
Don't test me.
ออกมาซะ บาเรียยังขึ้นอยู่เลยนะ ท่านผู้พิพากษา
The door to truth will open.
สตาร์ไลท์สามารถนำเธอไปได้ นำเธอผ่านมันมาได้ จงหล่นจงล่วงลงมา และนำชีวิตกลับคืนสู่สวงสวรรค์ ฮะ ล่วง แบบว่าไม่มีลิฟต์ให้ผมหน่อยเหรอ มีเทคโนโลยีขนาดนี้ และคุณก็แค่จะให้ฉันหล่นลงไปที่เกาะแค่นั้นน่ะนะ ถูกต้อง ถูกต้องเลยเจ๊ ให้เจ๊หล่นลงไปได้ไง เกาะยังไม่ถูกเปลี่ยน การล่วงหล่นจะไม่ทำร้ายคุณ จะไม่ทำร้ายเจ้า ก้าวลงมาสู่ห้วง และหล่นมาสู่เกาะ ลิเดียจะรอเธออยู่
Time to breathe life back into paradise.
โอเค ได้เวลานำชีวิตมาสู่พาราไดซ์สวงสวรรค์แล้ว เอ้ย นี่มันยี่สิบนาทีแล้วเจ๊ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้แล้วเจ๊ ผม ผมจะไปแล้ว เออ เอา เดี๋ยวนะ โอ้โห อัด อัดนานอยู่นะเนี่ย เออ ไหนดูสิ สาย สายไม่ได้เสียบกับอะไรเลยเหรอ ไม่มีปลั๊ก โอ้โห เทคโนโลยี เทคโนโลยีระดับนี้แต่ไม่มีลิฟต์ให้เนี่ยนะ แล้วนี่บล็อกอะไรเนี่ย บล็อกไว้แบบถม เพราะสายมันไม่ต่อกันนี้ไหม
Huh.
เรา <laughs> เฮ้ย
Uh.
เขา เขาทำสวยแล้วเว้ย เออ อย่าไปอะไรมาก รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ คิดซะว่าเครื่องเรามันกากรับไม่ไหวเอง เดี๋ยวขอเดินโซนอีกนิดนึง เออ นี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นรูปเราแล้วก็ โอ้โห นอนอยู่บนนี้โคตรน่าเบื่อแน่เลยเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนอกจากดูเกาะข้างล่างอะ
Ha. Uh.
มีอะไรกินไหมเนี่ยเจ๊
Ha. Ha.
ไม่มีตู้เย็นด้วยซ้ำอ่ะ ไม่ใช่หัวกะโหลกกันไปหมดเลย โอเค ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เราก็ยังไม่ได้สืบเลยนะ ผมก็เอออยู่อัดมายี่สิบนาทีแล้ว เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม